มองโลกตามความเป็นจริงบ้างเถอะ อย่าโลกสวยนักเลย คุณเคยได้ยินคำพูดแบบนี้ไหมครับคำพูดนี้เนี่ยดูเหมือนจะสมเหตุสมผลนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยโลกที่คนพูดแบบนี้มองอยู่ ก็ใช่ว่าจะเป็นโลกจริงเสมอไป เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่มีใครมองโลกตามความเป็นจริงได้หรอกครับ เพราะความจริงของโลกนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณจะมอง มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งของชาวจีนครับ เขาได้อธิบายประเด็นนี้ได้เห็นภาพชัดมากๆเลย เป็นเรื่องราวของชาวนากับม้าครับ เรื่องมีอยู่ว่าในคืนหนึ่งเนี่ยชาวนาเขาพบว่าม้าของเขาเนี่ยหนีออกไปจากไร่ตัวหนึ่งครับ เพื่อนบ้านก็มาเห็นก็โอ้โหครับ มาปลอบใจว่าโอ้โหทำไมเขาถึงโชคร้ายจังเลยนะ แต่ชาวนาก็ตอบกลับไปว่า ก็บอกไม่ได้หรอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันดีหรือว่าแย่ แต่พอเวลาผ่านไปประมาณ 2-3 วันครับ ม้าที่หนีออกไปจากไร่เนี่ยมันดันกลับมาพร้อมม้าป่าเป็นฝูงเลยครับ คือมันออกไปตัวเดียวแต่มันไปเรียกพวกมาเป็นฝูงเลย คราวนี้ครับเพื่อนบ้านเห็นอย่างนั้นเขาก็มาที่บ้านครับ แล้วก็มาแสดงความยินดีครับว่าโอ้โห ชาวนาคนนี้เนี่ยโชคดีเหลือเกิน แต่ชาวนาก็ตอบกลับไปคำเดิมครับว่า ก็บอกไม่ได้หรอกว่าเรื่องนี้สุดท้ายแล้วมันจะดีหรือว่าแย่ วันหนึ่งครับลูกชายของเขาเนี่ยก็พยายามขึ้นไปฝึกม้าป่านะครับ เพราะว่าม้าเนี่ยมาเป็นฝูงเลยก็อยากจะไปฝึกม้าป่าให้มันสามารถทำงานได้ครับ และด้วยความที่ร้อนวิชาหรือว่าด้วยความที่อ่อนประสบการณ์นะครับ ลูกชายของเขาเนี่ยดันไปเลือกที่จะฝึกม้าที่มันดูดีที่สุด ดูสวยงามที่สุด ดูเก่งที่สุด ดูแข็งแรงที่สุดก่อน แทนที่จะไปฝึกตัวเล็กๆนะครับ ก็คือเอาตัวที่มันดูดีเลย ปรากฏว่าม้าตัวนั้นเนี่ยกลับพยศครับ ม้าตัวนี้นี่เหวี่ยงลูกชายของเขาตกลงมาจนขาหักครับ โอ้โห เพื่อนบ้านได้ยินอย่างนั้นครับ ต่างก็มาที่บ้านแล้วก็มาแสดงความเสียใจครับว่าโอ้โหทำไมเขาถึงโชคร้ายแบบนี้นะ ลูกชายเนี่ยกำลังเป็นหนุ่มเลยแทนที่ลูกชายจะได้มาช่วยงาน กลับมาตกม้าขาหักซะอย่างนั้นเนี่ย แต่ชาวนาก็ตอบกลับไปเหมือนเดิมครับว่า ก็บอกไม่ได้อยู่ดีนะว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะดีหรือว่าแย่ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันครับ ก็มีทหารเนี่ยแวะมาที่หมู่บ้านเพื่อที่จะหาชายหนุ่มไปเป็นกำลังเสริม พูดง่ายๆก็คือว่าจะเข้ามาเอาชายหนุ่มเนี่ยไปเกณฑ์ทหารครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะมีสงครามอยู่ แต่บังเอิญว่าลูกชายของชาวนาขาหักครับ แม่ทัพก็เลยรู้ทันทีเลยว่าลูกชายของชาวนาเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก เอาไปก็ไปเป็นภาระเพื่อนเขาเปล่าๆเขาก็เลยไม่ได้พาลูกชายของชาวนาเนี่ยไปรบไปเสี่ยงตายด้วย เพื่อนบ้านเห็นอย่างนั้นครับ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันอีกแล้วครับว่าโอ้โหเขานี่โชคดีมากๆเลยนะที่แบบลูกชายของเขาเนี่ยดันมาขาหักถูกที่ถูกเวลาพอดี ไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงตายหรือว่าไปทิ้งในสนามรบ แต่ชาวนาก็ยังคงตอบกลับไปแบบเดิมครับว่า ก็บอกไม่ได้อยู่ดีแหละว่าเรื่องนี้เนี่ยมันดีหรือว่าแย่ คำถามคือเรื่องนี้สอนอะไรเราครับ เรื่องนี้สอนว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะครับมันไม่มีอะไรดีหรือว่าแย่จริงๆหรอกครับทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความคิดของคุณเองทั้งนั้นว่าคุณจะมองเรื่องนั้นดีหรือว่าแย่ซึ่งในชีวิตผมก็เกิดเรื่องราวที่คล้ายๆแบบนี้ค่อนข้างบ่อยครับสมัยที่ผมเรียนมัธยมเนี่ยตอนนั้นผมกำลังฝึกซ้อมเพื่อจะแสดงโชว์กีฬาเทควันโดในกีฬาสีของโรงเรียนนะครับผมก็ไปเกณฑ์เพื่อนๆเนี่ยมาฝึกทักษะการป้องกันตัวมาฝึกการเซตฉากการต่อสู้นะครับแต่บังเอิญว่าเพื่อนของผมคนหนึ่งเนี่ยเขาซ้อมแบบจริงจังไปหน่อยครับเขากระโดดเตะขาคู่แล้วก็ตัวเนี่ย ตกลงมาบนพื้นแล้วก็แขนหักครับโอ้โหตอนนั้นเนี่ยผมเห็นภาพเพื่อนที่แขนมันหักห้อยกับตาเลยณวันนั้นผมเสียใจมากครับเพราะว่าผมคิดว่าผมเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนเนี่ยแขนหักแต่เพื่อนก็บอกว่าไม่เป็นไรครับแล้วก็เพื่อนก็ปลอบใจผมนะครับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่มีใครรู้หรอกแล้วก็มันก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือว่าแย่มันน่าจะถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แต่พอเวลาหลังจากวันนั้นครับตอนที่ผมอยู่ม.6 เวลาผ่านไป3ปีครับถึงวันที่เพื่อนของผมเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารพอดีเพื่อนผมครับทักมาบอกใน Facebook ว่าขอบคุณมากที่วันนั้นทำให้เขาแขนหักเพราะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันทำให้เขาไม่ต้องเกณฑ์ทหารในวันนี้ครับหรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับในช่วงโควิด -19 ระบาดอย่างหนักเนี่ยคุณจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยตกงานและคนส่วนใหญ่ก็มองว่าโอ้โหเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่แย่มากโควิดมันเป็นสิ่งที่แย่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลูกศิษย์ของผมครับซึ่งเขาเนี่ยทำอาชีพที่เงินเดือนสูงอย่างแอร์โฮสเตสนะครับซึ่งเขาก็ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยถูกบังคับให้ลาไม่รับค่าจ้างหลายเดือนเลยแต่หลังจากนั้นไม่นานครับเธอก็ลองเอาเครื่องวัดออกซิเจนเนี่ยมาขายดู ปรากฏว่าเธอกลับสามารถจับเงินล้านได้ภายใน3เดือน และบอกเลยครับว่าตอนนี้เธอไม่คิดจะกลับไปทำงานแอร์โฮสเตสอีกแล้วหรือว่าเรื่องอื่นๆอย่างค่าแรงขั้นต่ำของเด็กจบใหม่นะครับที่ทำงานประจำเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหค่าแรงมันถูกจังเลยหลายคนบอกว่ามันเป็นสิ่งที่แย่มากๆแต่นั่นครับก็ทำให้ตัวผมเองเนี่ยต้องดิ้นรนทำงานเสริมเพื่อให้มีเงินพอใช้ครับเพราะว่าตอนที่ผมเรียนจบมาใหม่ๆเนี่ยเงินเดือน 15,000 บอกตรงครับอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันไม่พอใช้แต่มันกลับกลายเป็นเรื่องดีครับเพราะว่าการที่ผมไม่พอใช้มันทำให้ผมเนี่ยต้องดิ้นรนต้องหางานเสริมต้องหาความรู้ต้องหาอะไรทำครับจนสิ่งที่ผมทำเป็นงานเสริมหาความรู้หาอะไรทำในวันนั้นเนี่ยมันกลับเติบโตจนกลายเป็นธุรกิจที่ทำเงินให้ผมได้เดือนละ 6-7 หลักจนทำให้ผมเนี่ยมีรถหรูขับมีรถซุปเปอร์คาร์ในครอบครองมีบ้านหลังใหญ่ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีชีวิตที่ดีได้ไปเที่ยวยุโรปได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ได้นั่งเครื่องบินชั้น Business Class ได้นั่งเครื่องบินชั้น First Class ทำให้ชีวิตของผมเนี่ยมันดีขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็มีคุณภาพมากๆเลย ซึ่งผมยังมาคิดอยู่เลยนะครับว่าถ้าวันนั้นเนี่ยเงินเดือนมันสูงอย่างประมาณสัก 3-4 หมื่นเนี่ยมันพอใช้แล้วผมอาจจะไม่ดิ้นรนก็ได้เพราะผมไม่ดิ้นรนเนี่ยมันก็ไม่เกิดทักษะที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถทำเงินหลักล้านได้นะครับหรือว่าช่วงที่หลายๆคนก็บ่นครับว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีใครๆก็บอกว่าไอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันแย่ แต่สำหรับบางคนครับนั่นคือโอกาสเพราะมันทำให้คู่แข่งของเขาเนี่ยน้อยลงหรือบางคนที่ชอบบ่นชอบตัดพ้อครับว่าโอ้โหเราเนี่ยเกิดในประเทศไทยใครๆก็บอกว่าเกิดเป็นคนไทยมันรวยยากแต่ลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าถ้าคุณไปเกิดในประเทศญี่ปุ่นนะประเทศที่คุณหันไปทางไหนก็มีแต่คนขยันประเทศที่คุณหันไปทางไหนก็มีแต่คนก้มอ่านหนังสือคุณลองคิดดูครับว่าถ้าคุณต้องไปแข่งกับคนเหล่านั้นเนี่ยคุณคงเหนื่อยน่าดูเลย ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยคนขี้เกียจมันเยอะครับคุณแค่รู้จักหาความรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียนสักนิดลองหยิบหนังสือดีๆมาอ่านสักหน่อยคุณลองพัฒนาตัวเองแค่วันละ 1% น่ะแทนที่คนอื่นเขานั่งรถไฟฟ้าก้มเล่นโทรศัพท์คุณลองพกหนังสือแล้วลองอ่านมันวันละ5หน้า10หน้าเนี่ยซึ่งตอนที่ผมยังทำงานประจำเงินเดือน 15,000 เนี่ยผมก็ทำแบบนี้แหละครับผมบอกเลยคุณแค่พัฒนาแค่นี้แค่นิดเดียวคุณก็สามารถเอาชนะคนส่วนใหญ่ได้แล้วครับบอกเลยว่ามันง่ายกว่าเยอะครับคุณเห็นไหมครับว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องแย่นะครับแต่ถ้าคุณลองมองจากอีกมุมหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์นั้นกลับกลายเป็นเรื่องดีซะอย่างนั้นนี่แสดงให้เห็นแล้วครับว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อให้คุณจะมองบวกมองลบหรือว่ามองแบบไหนเนี่ยมันก็คือความจริงของคุณทั้งนั้นแหละครับคุณคิดว่าคุณคิดลบมองโลกในทางที่แย่มันก็คือเรื่องจริงครับแต่คนที่เขามองบวกคนที่เขาอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ยคุณอาจจะคิดว่า เขาคิดเรื่องที่มันไม่ได้สมเหตุสมผลแต่นั่นก็คือเรื่องจริงเหมือนกันครับแต่ไม่ว่าคุณจะมองแบบไหนครับคุณอย่าลืมนะครับว่าอนาคตของคุณเนี่ยมันจะเป็นยังไงคุณจะรวยคุณจะจนคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือคุณจะมีชีวิตที่แย่ลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทัศนคติที่คุณเลือกมองโลกในวันนี้ครับต่อให้คุณจะอ่านหนังสือกี่เล่มฟังพอดแคสต์กี่ตอนเรียนกี่คอร์สมันก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยครับถ้าคุณยังตีความทุกอย่างที่คุณเจอว่ามันเป็นเรื่องโชคร้ายดังนั้นครับถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณจะต้องเริ่มจากทัศนคติที่เป็นบวกครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ SamoungLai ได้ทุกๆช่องทางนะครับทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆที่จะช่วยเติมเงินในกระเป๋าให้คุณทุกวันและถ้าคุณอยากจะเรียนวิชาธุรกิจวิชาหาเงินออนไลน์แบบลงลึกถึงรายละเอียดเหมือนจับมือทำเนี่ยก็สามารถติดตามไลฟ์ของเพจ SamoungLai ได้ทุกๆสัปดาห์นะครับบอกเลยครับว่าเนื้อหาในไลฟ์เนี่ยเป็นเนื้อหาที่ ละเอียดลึกซึ้งจับมือทำแบบตอนต่อตอนขั้นต่อขั้นครับให้คุณสามารถทำตามแล้วก็หาเงินได้ทันทีเลย แต่อย่างที่บอกครับว่าเนื้อหาในไลฟ์นี่คือเนื้อหาที่ลงลึกแล้วก็เป็นความลับนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ผมไลฟ์จบผมจะลบเลยทันทีครับ ซึ่งถ้าคุณไม่อยากจะพลาดไลฟ์ดีๆแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้คุณแอดไลน์ไปที่ @SamoungLai ครับ แล้วทุกครั้งที่มีไลฟ์ใหม่ๆเนี่ยผมจะส่งแจ้งเตือนตรงไปยังมือถือของคุณทันทีเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ตรง description นะครับ ก็สามารถกดลิงก์เพิ่มเพื่อนแล้วก็เข้ามาลุยด้วยกันได้เลย แล้วพบกับ SamoungLai Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมนาฟิตจากสมองไหลขอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ